เปิดกล้องสิ แฟนใหม่
เป็นไงพ่อผมผมหล่อไหมครับ เหมาะกับน้องเบสไหมครับ
เขายูทูบเบอร์ชื่อดัง
เบสคำสิงห์เปิดตัวแฟนใหม่ให้พ่อบาสรับรู้แล้วงานนี้ว่าไง ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้เปิดตัวแฟนใหม่ให้กับพ่อบาสสมรักคำสิงห์ได้รับรู้แล้ว โดยเป็นบางช่วงบางตอน ระหว่างที่สาวเบสได้มาเดทกับโอปป้าทัชชี่หนึ่งวัน โดยงานนี้ขณะที่กำลังกินอาหารญี่ปุ่นอยู่นั้นก็มีคุณพ่อสมรักโทรเข้ามาหาลูกสาว ซึ่งน่าจะห่วงลูกสาวอย่างมาก แล้วก็ถามสาวเบสว่าอยู่ไหน ซึ่งสาวเบสก็บอกว่าเปิดตัวแฟนใหม่โอปป้าทัชชี่ ซึ่งตอนแรกคุณพ่อบาสก็ดูงง แล้วก็บอกว่าอ๋อทัชชี่ทัชชี่ มีอู่แท็กซี่หรือเปล่า ซึ่งงานนี้สาวเบสและโอปป้าทัชชี่ถึงกับหัวเราะเลยทีเดียวค่ะ เพราะด้วยความน่ารักและความตลกของคุณพ่อที่อยาก entertain ลูกสาวให้ยิ้มได้ จึงทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนั่นเองค่ะ ขอชื่นชมจริงๆว่าสาวเบสเป็นคนเปิดกับทุกคนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือแฟนคลับ ตอนนี้จะทำอะไรก็บอกทุกคนเสมอน่ารักมากๆ แต่สุดท้ายไม่ใช่เป็นการเปิดตัวแฟนอะไรหรอกนะคะ เพราะสาวเบสก็ยังโสดสวยแซ่บเหมือนเดิมค่ะทุกคน นี่เป็นการแกล้งคุณพ่อเล่นๆเท่านั้น ถ้าโสดแล้วปังขนาดนี้ก็โสดอีกสัก สองสาม ปีก็ไม่สายแล้วค่ะสาวเบสค่ะ วัยกำลังสวยยังไงยังไง ก็มีหนุ่มๆรอเข้ามาขายขนมจีบเพียบอยู่แล้วล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสาวเบสเสมอนะคะ รอเปิดตัวอีกทีตอน สามสิบ จะเป็นคนที่ทุกคนเชียร์อยู่หรือเปล่านะ รอชมกันได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และโอปป้าทัชชี่ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ